หากคนเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน หากได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละท่านเอ่ย นมัตถุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัย อันเป็นธงชัยแห่งบวรพระพุทธศาสนา ขอบูชาคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ รวมบอกเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้พวกเราได้สักการะกราบไหว้มาจนถึงปัจจุบันนี้ <coughs> เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวัน มหาปวารณาหรือว่า วันออกพรรษา นะซึ่งวันออกพรรษานี้ มีความหมาย หรือ คติธรรมอะไรให้แก่พวกเรา ญาติโยมทุกคนทุกท่านฝากแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานให้ด้วยกันแล้วกัน <coughs> วันออกพรรษาคุณโยม <coughs> วันออกพรรษานะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันปวารณาหรือวันมหาปวารณา วันนี้เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ จะทำการปวารณากรรม คือการเปิดโอกาส ให้เพื่อนพระภิกษุเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนกันด้วยจิตใจที่เมตตาต่อกัน เมื่อได้เห็นก็ดี ทางได้เห็น ทางได้ยิน ทางสงสัยในพฤติกรรมของกันและกัน วันออกพรรษาหรือว่าวันที่เราเรียกอีกวันหนึ่งว่าวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก ในพรรษาที่เจ็ด นับแต่ปีที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์ ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาอยู่ถึงหนึ่งพรรษาก็คือสามเดือน ครั้นถึงวันปวารณาออกพรรษา แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด พระพุทธองค์ก็จึงเสด็จลงสู่โลก มนุษย์นะทาง บันไดทิพย์ทั้งสาม อันได้แก่ บันไดเงินบันไดทองและบันไดแก้ว ซึ่งท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เนี่ย <coughs> ได้ให้พระวิษณุกรรมคนเดียว นะได้ให้พระวิษณุกรรม เนรมิตนะ คือเนรมิตทอดจากสวรรค์สู่ดาวดึงส์ สู่โลก จากดาวดึงส์สู่โลกคนเดียว นะซึ่ง ไปที่เมืองสังกัสสะ นะเมืองสังกัสสะนคร ที่นั่นเนี่ยบรรดาพุทธบริษัท พุทธศาสนิกชนก็ต่างมารอรับตักบาตร นะ ตักบาตรภัตตาหารกันอย่างเนืองแน่น ชาวพุทธก็จึงยึดถือปรากฏการณ์ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปีคนเดียวเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกมนุษย์เรียกว่าวันเทโวโรหณะ และวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก เพราะวันนั้นนะโลกทั้งสามคือสวรรค์มนุษย์แล้วก็บาดาลก็คือแล้วก็นรกนะต่างก็สามารถแลเห็นกันได้ตลอดทั้งสามโลก ประวัติความเป็นมาของวันออกพรรษา มีความเป็นมาไว้ว่าอย่างไร <coughs> เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาอยู่ณ พระเช ตุวัน นะที่เชตุวันมหาวิหาร กรุงสาวัตถี ได้มีพระภิกษุเหล่านั้นคนโยมเกรงจะเกิดการขัดแย้งกัน นะก็จึง กลัวจะอยู่กันอย่างไม่มีความสุขตลอดพรรษา ก็จึงได้ตั้งกติกาว่าจะไม่พูดจากัน ก็คือประพฤติมูควัตร เมื่อถึงวันออกพรรษาพระภิกษุเหล่านั้นก็จะพากันเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหาร กราบทูลเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงตำหนิ แล้วก็ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ได้ทำการปวารณาต่อกันว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายผู้จำพรรษาแล้ว ปวารณากันในสามลักษณะ คือด้วยการเห็นก็ดี ด้วยการได้ยินก็ดีด้วยการสงสัยก็ดี ความสำคัญของวันออกพรรษา เป็นวัน สำคัญของพุทธศาสนาด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง <coughs> หลังจากวันออกพรรษา พระภิกษุสงฆ์จะได้รับพระบรมพุทธานุญาตให้จาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ สอง เมื่อออกพรรษา พระภิกษุสงฆ์จะนำความรู้จากการที่ได้ศึกษา หลักพระธรรมวินัยและก็ประสบการณ์ที่ได้ได้รับในช่วง ระหว่างพรรษาเนี่ยไปเผยแก่ประชาชน สาม วันออกพรรษาพระสงฆ์ก็ได้ทำการปวารณาคือเปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุว่ากล่าวตักเตือนในเรื่องความประพฤติของตนเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ความเคารพนับถือและความสามัคคีกัน สี่ พุทธศาสนิกชนได้นำแบบอย่าง ไปทำปวารณาคนเดียวก็คือเปิดโอกาสผู้อื่นเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนตัวเองได้ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนและก็สร้างสรรค์สังคมต่อไป วันออกพรรษานะก็เป็นวันปวารณาคนเดียวนะของพระภิกษุสงฆ์โดยตรง ที่มาประชุมกันทำปวารณากรรมแทนอุโบสถกรรม คือปกติเนี่ยทุกๆโยมนะทุกๆสิบห้าค่ำนะพระภิกษุสงฆ์จะต้องลงพระปาติโมกข์ฟังสวดพระปาติโมกข์ ทีนี้ปรากฏว่าวันออกพรรษาพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้ทำการปวารณาแทนโดยถือว่าเป็นสังฆกรรมอีกอย่างหนึ่ง พุทธศาสนิกชนฝ่ายฆราวาสก็ถือว่าเป็นวันพระสำคัญมักจะนิยมไปทำทานรักษาศีลและก็ฟังธรรมเป็นกรณีพิเศษ ทีนี้พอพูดถึงว่าคำว่าตักบาตรเทโวคนโยม คำว่าตักบาตรเทโวมาจากคำเต็มว่า ตักบาตรเทโวโรหณะ ก็คือการตักบาตรเนื่องในโอกาสที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะซึ่ง คัมภีร์อรรถกถาธรรมบทได้บันทึกเอาไว้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์คนโยมเขาเรียกปาฏิหาริย์เป็นคู่ๆนะหรือว่ายมกปาฏิหาริย์ ที่ต้นมะม่วงใกล้เมืองสาวัตถี แล้วก็เสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่เจ็ดนะบน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะเพื่อที่เทศนาพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาเป็นเวลาสามเดือน ครั้นออกพรรษาแล้วเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงได้เสด็จลงสู่โลกมนุษย์ นะในทางบันไดพาดลงใกล้เมืองสังกัสสนครคนโยม ดังนั้นวันนี้มีหลักธรรมที่ควรนำเอาไปปฏิบัติก็คือ อะไรบ้าง โยมในเทศกาลออกพรรษาเนี่ยก็มีหลักธรรมสำคัญที่เราจะนำเอาไปประพฤติปฏิบัติก็คือคำว่าปรวนา ปวารณาก็คือการเปิดคนโยมเปิดโอกาสผู้อื่นเนี่ยว่ากล่าวตักเตือน นะในอาการปวารณานี้ แบ่งออกเป็น สองฝ่ายคนโยมก็คือหนึ่ง ฝ่ายกล่าวว่ากล่าวตักเตือน จะต้องเป็นผู้ที่มีเมตตาปรารถนาดีต่อผู้ที่ตนว่ากล่าวตักเตือน เรียกว่ามีเมตตาทางกายทางวาจาและก็ทางใจ สอง ผู้ที่ถูกว่ากล่าวตักเตือนจะต้องมีความใจกว้างคนโยมมองเห็นความปรารถนาดีของผู้ที่เตือนนะดีใจดังมีผู้ที่มาบอกขุมทรัพย์ให้การภาวนาก็จึงเป็นคุณธรรมสร้างความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็ดำรงความบริสุทธิ์ หมดจดเอาไว้ในสังคมของพระ การปวารณานะแม้จะเป็นสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์คุณโยมนะก็อาจจะนำมาประยุกต์ใช้กับชาวบ้านเช่นญาติโยมก็อาจจะทำการภาวนากันระหว่างสมาชิกในครอบครัว บอกพ่อ แม่มีอะไรที่ไม่ดีพ่อว่ากล่าวตักเตือนแม่ได้นะนะอันไหนที่มัน มันจริงนะก็จะได้เอานำมาประพฤติปฏิบัติชี้เหมือนชี้ขุมทรัพย์ให้นั่นเองเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข นะพ่อก็บอกว่าอาแม่พ่อมีอะไร นะที่ทำไม่ดีแม่ว่ากล่าวได้นะ แม่ก็จะบอกว่าพ่อ พ่อทำงานดึกแต่ไม่ควรจะไปกินเหล้าดึกดื่นนะ ที่ที่บอกตรงนี้ แม่เนี่ยไม่ได้ว่าหึงอะไรหรอกว่าพ่อจะไปติดหญิงติดอะไรแต่แม่เป็นห่วงสุขภาพของพ่อทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ต้องขับรถกลับบ้าน ถ้าเกิดวันหนึ่งที่พ่อเมาหนักแล้วพ่อขับรถแล้วกลับไม่ถึงบ้าน แล้ว ภรรยาจะอยู่อย่างไรลูกๆจะอยู่อย่างไรเนี่ยเป็นการว่ากล่าวตักเตือนกันในทางที่ดีเนี่ย ทำให้สมาชิกในครอบครัวก็จะมีความสุขคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานสถานศึกษาหรือว่าบริษัทหน่วยงานราชการต่างๆก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาภาวนาต่อกันได้นะลูกน้องสามารถชี้นะหัวหน้าได้ด้วยความหวังดีอาจจะบอกว่า หัวหน้า อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะนะ หัวหน้าบางทีก็ตึงเกินไปพวกผมก็ทำอะไรมันอึดอัด นะผมรู้ว่าหัวหน้าเป็นคนตรงนะแต่ก็บางอย่างก็เนาะ ยิ้มให้พวกผมบ้างผมจะได้มีกำลังใจอะไรเงี้ยเป็นการว่ากล่าวตักเตือนด้วยความหวังดีคุณโยมนะไม่ใช่เพื่อที่จะไปทำลายล้างกันนะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของกิจกรรมวันออกพรรษาคุณโยม ก็คือหนึ่งเลยนะเพื่อให้ พุทธศาสนิกชนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวันสำคัญในวันออกพรรษา รวมทั้งในเรื่องของหลักธรรมนะเรื่องของการภาวนานะแล้วก็สองเพื่อให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยมีทักษะในการคิดในการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องในวันออกพรรษาแล้วก็สามารถที่จะเลือกสรรหลักธรรม คำภาวนาเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะเพื่อพัฒนาตนได้ สามนะเพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนของเราเนี่ยได้เกิดเจตคติคุณโยม นะเจตคติที่ดีนะต่อวันออกพรรษาแล้วก็เห็นคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักธรรม สี่นะเพื่อให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยเกิดศรัทธาซาบซึ้งและก็ตระหนักถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา ห้าเพื่อพุทธศาสนิกชนเนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีและก็ประพฤติตนตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนได้อย่างถูกต้อง ไม่ใช่มีหน้าที่ในการกัดการจิกพระรูปนู้นรูปนี้ต่างๆเรามีหน้าที่ในการปกป้องพุทธศาสนาแล้วก็ประพฤติตนนะรักษาศีลของเรากายวาจาใจสำรวมนะ ไม่ใช่ว่าจะไปถึงก็ไปด่าพระเออ ไอ้เจ้าอาวาสนู่นนี่นั่น มึงไม่รู้เรื่องเลยเหรออย่าไปโยมมันสร้างวจีทุจริตนะสร้างนรกให้แก่ตัวเองเปล่า เพราะฉะนั้นคุณโยมถ้าเราประพฤติตนได้อย่างถูกต้องเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะทุกอย่างก็จะดีเอง ดังนั้นเมื่อพระพุทธองค์เนี่ยเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คุณโยมมาสู่เมืองสังกัสสนครนั้น พระองค์ทรงเนรมิตให้เทวดามนุษย์และก็สัตว์นรกเนี่ยสามารถมองเห็นซึ่งกันและกันได้คุณโยมซึ่งต่อมาเรียกกันว่าเป็นวันพระพุทธเจ้า นะเปิดโลกนั่นเอง วันออกพรรษาก็ยังมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาภาวนา นะเป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยเปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนกันด้วยเมตตาจิตคนเดียวนะคือว่าว่ากล่าวตักเตือนกันนะภาวนานะ ปวารณาดีต่อผู้ที่ถูกกล่าวตักเตือนคนโยมนะปวารณาดีสำหรับผู้ที่ว่ากล่าวตักเตือนนะทั้งด้วยกายวาจาแล้วก็ใจ ทีนี้ส่วนผู้ที่ถูกว่ากล่าวตักเตือน นะโดย พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านทรงมีอนุญาตคนโยม นะท่านทรงมีพุทธานุญาตให้พระภิกษุกระทำการภาวนาต่อกันโดยมีความหมายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยผู้จำพรรษาแล้วภาวนา นะภาวนากันในสามลักษณะก็คือด้วยการเห็นก็ดีด้วยการได้ยินก็ดีด้วยการสงสัยก็ดีนะก็คือให้สามารถที่จะว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะซึ่งวันออกพรรษา เราก็จะมีการตักบาตรเทโว นะตักบาตรเทโวคือวันที่ทำบุญตักบาตรในเทศกาลวันออกพรรษาตามความเชื่อ นะของเราชาวพุทธศาสนิกชนนะว่าเป็นวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากที่ไปเทศอภิธรรมปิฎกนะโปรดพระพุทธมารดา เทโวย่อมาจากคำว่าอะไรเทโวโรหณะคนเดียวเทโวย่อมาจากคำว่าเทโวโรหณะ นะซึ่งแปลว่าการหยั่งลงนะการหยั่งลงจากเทวโลกนั่นเองนะการหยั่งลงจากเทวโลกหมายถึงเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะแล้วก็ได้ทรงเทศนาโปรดประชาชนในแคว้นต่างๆคนโยมนะของอินเดียตอนเหนือนะตั้งแต่เมืองราชคฤห์หรือเมืองพาราณสีเมืองสาวัตถีตลอดจนถึงเมืองกบิลพัส นะซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่า ปิตุภูมิ ของพระพุทธองค์นั่นเองก็ทรงเทศนาโปรด ประยุรญาตินะ แล้วก็ทรงปรารถนาจะสนองคุณของ พระมารดาคนโยม นะซึ่งหลังจากที่ พระองค์เนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน นะพระมารดาก็สิ้นพระชนม์แล้วก็ได้ไปเกิดนะเป็นเทพบุตรนะอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตฉะนั้นในพรรษาที่เจ็ดเนี่ยหลังจากที่ตรัสรู้พระองค์ก็ได้เสด็จขึ้นประจำพรรษาอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์คนโยมนะเทศนาอภิธรรมปิฎกนะโปรดพระพุทธมารดาอยู่ตลอดหนึ่งนะ เขาเรียกว่า หนึ่งพรรษาคนเดียวก็คือสามเดือนนั่นเองนะไปโปรดพุทธมารดานะสามเดือน หมายถึงว่าอายุตั้งแต่วันแรมแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดคนเดียวนะก็จึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาประทับนะที่เมืองสกัสสะนะประชาชนก็ด้วยความรักด้วยความศรัทธานะที่ พระพุทธเจ้าไม่ได้ลงมาตั้งสามเดือนคนเดียวประชาชนก็จึงมาเฝ้าพระองค์แล้วก็ เพื่อจะรอทำบุญตักบาตรนะอย่างเนืองแน่นบางวัดก็ทำในวันออกพรรษาอย่างวัดหนองยอใต้นี่ก็จะมีการตักบาตรเทโวในวันออกพรรษา นะซึ่งหลังจากวันออกพรรษาหนึ่งวันก็จะไปตักบาตรดอกไม้โยมนะตักบาตรข้าวต้มลูกโยนเงี้ยนะที่วัดพระพุทธฉายนั่นเองเพราะฉะนั้นวัดหนองยอใต้ก็จึงเอาวันออกพรรษาในการตักบาตรเทโวนั่นเอง นะก็คือบางวัดก็ทำในวันรุ่งขึ้นก็โยมก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะอย่างบางวัดก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด นะวันนี้วันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดพรุ่งนี้ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดคนโยม อ่าแล้วก็ตกลงกันทั้งวัดนะชาวบ้าน ก็การเชิญพระพุทธรูปนะประดิษฐานบุษบกอย่างวัดหนองยอใต้ก็จะมีพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก นะก็จะตั้งนะพระที่ป่วยนอนโรงพยาบาล ไม่ยกเว้นไหมครับพระที่ป่วยนะนอนโรงพยาบาลหมายถึงว่า พระที่ป่วยนอนโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเกินเจ็ดวันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะก็ก็ไม่ได้พรรษาก็พระที่ป่วยก็ต้องต้องต้องยอมที่จะไม่เอาพรรษาไม่นับพรรษานั่นเอง นะ โดยส่วนมากก็จะไม่นับพรรษา <coughs> โอ้วันนี้บูชาธรรมสาธุโยมป้าแขบูชาธรรมเนาะ วันนี้เผื่อเป็นวันพระใหญ่ นะก็มัน คือพระภิกษุสงฆ์จะได้อานิสงส์ นะก็คือได้สามารถรับกฐินได้เออแล้วก็ พอได้กฐินแล้วมันจะมีอานิสงส์ขึ้นมาอีกนะนี่คือเป็นเอ่อ แล้วแต่แล้วแต่ พระด้วยนะแต่แต่ละวัดโอ้มีแมลงวันมายังไงนู่น วันนี้มาขอส่วนบุญมั้ง นะแมลงวันมาตัวหนึ่งคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นคำภาวนาออกพรรษาก็คือการสวดนะสวดคำขอให้พระสงฆ์รูปอื่นเนี่ยช่วยว่ากล่าวตักเตือนตัวเอง โดยการเห็นก็ดีได้ยินก็ดีหรือว่าได้รังเกียจสงสัย ในพฤติกรรมที่ล่วงละเมิดเนี่ยนะซึ่งเป็นการขจัดความขุ่นข้องหมองใจแล้วก็ปรับความเข้าใจในระหว่างหมู่พระสงฆ์ ให้เกิดความสามัคคีคำสวดก็คืออะไรโยมนะพระภิกษุสงฆ์ก็จะสวดสังคัมปันเตปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุมังอายสมันโต อนุกัมปังปาทายะปัสสโตปฏิกริสามิ นะแล้วก็ว่าทุติยมปิตติยมปินะโยมนะ สังคัมปันเตปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ พระจะว่าทุติยมปิตติยมปินะนั่นก็คือแม้ครั้งที่หนึ่งพอว่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ทุติยมปิก็คือแม้ครั้งที่หนึ่งตติยมปิก็คือแม้ครั้งที่สองเนี่ย แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็นั่นแหละโยมก็คืออนุโมทนาโยมแม่ทองนะบูชาธรรมนะ หนึ่งร้อยสาธุเดี๋ยวให้ลูกสาวโอนให้สาธุโยมโยมสมทรงเปียมมูลนะบูชาธรรมวันนี้วันพระสาธุ อนุโมทนานะโยมเด้อโมทนาสาธุ ทีนี้ความหมายของการภาวนาออกพรรษาคนโยมดาเจตพระภาวนาใช่ไหมเขาจะบอกว่า สังคัมพันเตปวาเรมิข้าแต่ท่านผู้เจริญนะข้าพเจ้าขอภาวนาทรงทิเถนะวาสุเตนะวาปริสังกายวานะว่าด้วยเห็นก็ดีด้วยได้ยินก็ดีด้วยความรังเกียจสงสัยก็ดีวะทันตุมัง วะทันตุมังอายสมันโตนุกัมปังอุปาทายะขอท่านทั้งหลายได้โปรดอาศัยความอนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือนข้าพเจ้าปัสสันโตปฏิกริสามิ นะเมื่อข้าพเจ้าทราบความผิดพลาดนั้นนะจักได้แก้ไขต่อไป นะทุติยัมปิพันเตนะสังฆังปวาเรมิตติยัมปิพันเตสังฆังปวาเรมิแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็ว่าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือวัตถุประสงค์ของการภาวนานะคือเพื่อจะเป็นการขจัด นะความขุ่นข้องหมองใจนะช่วยให้ความสงสัยและความขุ่นเคืองที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างจำพรรษาหมดไป นะก็จะทำให้ปรับความเข้าใจนะสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ประสานรอยร้าวที่อาจจะเกิดขึ้นนะสร้างเสริมสามัคคีส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีแล้วก็ปรองดองในหมู่คณะ ส่งเสริมความเสมอภาคนะเปิดโอกาสให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นพระรูปใดนะก็ให้เกิดความเสมอภาคกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือใจความเพียงแค่เล็กๆน้อยๆในวันออกพรรษานะที่ได้นำมาฝากญาติฝากโยมว่าวันออกพรรษานี้คือวันในการสิ้นสุดโยมที่พระภิกษุสงฆ์จะอยู่จำพรรษานะทวนไตรมาสในอาวาสนี้ตลอดสามเดือน หลังจากนี้นะก็จะสามารถที่จะไป ที่ต่างๆได้นะเมื่อได้ศึกษาในในช่วงในพรรษาก็จึงมีการเรียนนักธรรม นะเรียนนักธรรมนะไม่ใช่ว่าปฏิบัติเลยบางวัดบอกไม่ต้องเรียนหรอกปริยัตินะปฏิบัติเอาเลย ไอ้ปฏิบัติแล้วมันหลงเลยโยม นะมันก็เป็นเป็นโลกีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ปฏิบัติโดยไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติโดยไม่ได้ศึกษา ไม่ต่างอะไรกับคนตาบอดที่คลำทางคนเดียว มันก็ย่อมไม่ถึงปลายทางนั่นเองล้มลุกคลุกคลานไปมันก็จึงมีทั้งการปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทปริยัติคือการศึกษานะปฏิบัติคือเมื่อเรียนมาแล้วก็มาประพฤติปฏิบัตินะนะนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างไรเออต่างๆนะแล้วก็ปฏิเวทคือผลของมันผลที่เราได้รับนั่นเองนั่นนี่คือกิจของสงฆ์นะกิจของสงฆ์สำคัญก็คือที่พระภิกษุสงฆ์ของเราก็จะมีสองกิจใหญ่ๆคุณโยมเขาเรียกว่า กิจที่ เกี่ยวกับการปฏิบัตินั่นเองนะ คือคันธธุระและวิปัสสนาธุระคุณโยมคันธธุระนะก็คือทำ ทั่วไปคุณโยมนะ ก็คือแม้แต่สมถภาวนาเนี่ยก็ก็เรียกว่าคันธธุระ แล้วก็วิปัสสนา ธุระนะคือการยกจิตยกใจของเราเมื่อจิตของเราสงบแล้ว ยกขึ้นเป็นวิปัสสนานะรู้เห็นตามความเป็นจริง นะว่าทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสุขเกิดขึ้นก็ดับไป โยมวิลาวันบูชาธรรมหนึ่งร้อยสาธุทีนี้ข้อความมันไม่ขึ้นในในจอที่อาตมาภาพไลฟ์นะบางทีมองโยมก็ไม่ทันอนุโมทนาคุณโยมกฤษฎีถวายดาว ห้าสิบดวงนะสาธุด้วยก็แล้วกัน นะมาวัดค่ะพระคุณเจ้าสาธุนะโยมแม่จันทรเนาะ หลายๆคนก็ไปวัดนะโยมนะอนุโมทนาโยมสมเมตตาบุญบุตรนะไม่เห็นนานนะโยมไม่ไม่ได้มาวัดหนองยาวใต้แล้วก็ต่างๆเนาะไม่เห็นนานเลยนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อนะ เอฟ ซี ตั้งแต่นั้นนะ โยมขอไปวัดก่อนสาธุวันนี้โยมเลยมาชมน้อยเพราะว่าไปวัดไปวากันโยมคิวซีอนุโมทนาถวายดาว อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านกันแล้วกันคุณโยมวันเมื่อรืนนะวันนี้อาตมาภาพ จะไปไปเผานะหลวงพ่อปิ๋วนะไปไปร่วมงานเผาศพหลวงพ่อปิ๋วในช่วงบ่ายสองก็จะออกจากที่นี่ประมาณสิบโมงครึ่งก็จะเดินทางแล้ว เพื่อจะไปเผาศพนะท่านแล้วก็ วันมะรืนก็โยมวันพฤหัส วันพฤหัสบดีอาตมาภาพเป็นเจ้าภาพบวชพระหนึ่งรูปคุณโยม นะเป็นเจ้าภาพบวชพระหนึ่งรูปนะก็ในวันพระใหญ่นะสวดบทจักรพรรดิไปแล้วค่ะวันนี้เก้าจบวันพระใหญ่สาธุโมทนา อ่ะก็โมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านแล้วก็โมทนาโยมแม่สุภาพรบุตรสอนก็ได้ร่วมบุญด้วยแล้วก็โมทนา เจ้าภาพหลักก็คือโยมพี่วงสวรรค์พิมานทิพย์ นะก็ได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพหลักเพื่อจะถวายอุปัชฌาย์ถวายพระผู้สวดถวายต่างๆคุณโยมก็โมทนา ว่าเพื่อบุญนี้ให้แก่โยมแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้เจ้าภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูประชาอาจารย์จงรวมปฏิบัติเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยหนุนนำประสงค์ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุยั่งยืนยงคงเยาวเลิศวรรณะเพลิดผิวสง่ามีราศีสุขะสุขกายใจไร้ราคี พระมีวรแกรงแก่งพลังพัฒนาสิ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมและไสขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ เราจะได้เตรียมตัวนะไปลงศาลาวันนี้ที่วัดหนองยาวใต้ตักบาตรเทโวในช่วงหนึ่งโมงสี่สิบห้านาทีคุณโยมนะตักบาตรเทโวเสร็จแล้วก็จะทำบุญวันพระต่อเลยเจริญพรโอ้โยมพี่แดงก็มาสาธุวันนี้แม่แม่มีใครมาบ้างเนาะนะ เจริญพรนะก็ขอหยุดการไลฟ์สดไปตอนนี้เจริญพร